สวัสดีครับผม พบกับผมนะครับ Rainy of Thailand นะครับผมวันนี้ จะมาพยากรณ์อากาศวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหานะครับ อ่า เริ่มรู้สึกว่าตอนนี้ฝนน่าจะกระจุกอยู่ในภาคเหนือตอนบนและอีสานตอนบนนะครับ ส่วนอีสานล่างเนี่ย อย่างแถบจังหวัดนครราชสีมา มหาสารคาม บุรีรัมย์ สุรินทร์เนี่ย รู้สึกว่าจะไม่มีฝนตกเลยนะ เป็นเวลาหลายวันมากเลย เดี๋ยวเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ก็สำหรับตอนนี้ฝนเริ่มคืนชีพกลับมาในภาคใต้แล้ว แล้วก็ ภาคตะวันออกก็เริ่มก็มีฝนอยู่ประจำเนาะ เดี๋ยวมีสาเหตุอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเรามา อ่า ดูเป็นอย่างๆกันนะครับ อย่างแรกเลยที่เราจะไปดูนะครับ คือกระแสลมมรสุมชั้นฐานเมฆเนาะ อ่า กระแสลมชั้นฐานเมฆ แปดร้อยห้าสิบ เอช พี เอ นะครับ วันนี้ก็พัดเป็นทรงยอด ยอดดีนะ แอดว่าพัดเป็นตะวันลมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง แล้วก็มีแรงในบาง ค่อนข้างแรงในบางพื้นที่เนาะ ก็บริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกเนี่ย ก็จะมีแนวลมที่แบบพัดยกขึ้นดีเลย แอดว่านะ ภาคใต้ก็เช่นกันนะครับ ดูๆแล้วเป็นไงครับ ฝนจริงๆต้องน่าจะดีนะครับแบบนี้ แต่ทำไมรู้สึกว่ามันยังกระจายตัวไม่ดีมาก เหมือนเท่าเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนาะ อ่า แอดจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่จะบอกก็คือ ช่วงนี้อยู่ในช่วง อ่า negative เอ็ม เจ โอ นะครับ เอ็ม เจ โอ เฝนลบเนี่ย เคลื่อนเข้าปกคลุมจากมหาสมุทรอินเดียเนาะ แล้วก็เข้าสู่บ้านเรา แล้วก็ค่อยทะลุไปมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งสองสิ่งนี้พอมันเคลื่อนที่มา มันทำให้อากาศกดจมครับ เออ อย่างที่แอดบอก พออากาศกดจมปุ๊บ ฝนมันเลยหายไปบางส่วนนะครับ เดี๋ยวคำตอบมันจะมีอยู่ในกระแสลมบนครับ แต่ตอนนี้เราดูว่า เออ ลมมรสุมมีกำลังดี แต่ทำไมฝนมันยังกระจายไม่ดีเลย ก็มีประมาณนี้เนาะ อันนี้คือกระแสลมมรสุม ก็ลมมรสุมจะพัดเป็นแนวนี้นะครับ อ่า ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูกระแสลมบนกันว่าเป็นยังไง มีปัญหาอีกหรือเปล่า ก็อันนี้คือกระแสลมบนนะครับ ชั้นยอดเมฆเนาะ ห้าร้อย เอช พี เอ หรือสูงจากพื้น ห้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ก็ดูวันนี้แล้ว ยังคงเจอปัญหาเฉพาะในภาคอีสานเป็นกรณีพิเศษ จากตัวแอนตี้ไซโคลนนะครับ ส่วนภาคเหนือเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการพัดสอบกันด้วย และเหมือนมีการทวนเข็มนาฬิกานะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าไซโคลนิกนั่นเอง อ่า ตัวไซโคลนิกข้างบนภาคเหนือเนี่ย มันจะทำให้ภาคเหนือฝนมาก ฝนเยอะ ฝนเกินพอดีเนาะ ก็มีเหตุการณ์น้ำท่วมในจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับ แต่ส่วนน้ำมันก็ไม่ได้มีผลกระทบลงมาอะไรตอนถึงตอนกลางของประเทศเนาะ เพราะว่า อ่า จังหวัดเชียงรายมันอยู่ที่สูงและน้ำเขาจะไหลออกไปทางแม่น้ำโขง แม่น้ำกกซะมากกว่าเนาะ มันก็ไม่มีผลกระทบอะไรกับทางตอนลุ่มเลยในภาคเหนือตอนล่างนะครับ ถ้ามันจะตอนลุ่มมามันต้องตกตั้งแต่เชียงใหม่ลงมาครับ ตั้งแต่ลำปางลงมาหรือ จังหวัดแพร่ลงมาเนี่ยจะมีผลกระทบแน่นอนที่น้ำป่าจะไหลลงมา แต่เนี้ยเขาไปตกกันที่ตอนบนของเชียงรายเลย ทำให้ฝนนั้นก็กระจุกตัวครับ กระจุกตกแรงๆอยู่แถวๆเชียงรายอย่างเงี้ย ภาคอื่นก็มีฝนครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่เยอะเท่าที่ควรเนาะ เพราะว่ากระแสลมมันตัดกันเห็นไหม มีไซโคลนิกอยู่บริเวณภาคอีสาน ภาคอีสานฝนน้อย โดยเฉพาะทางด้านอีสานตะวันออกตอนล่าง อย่างจังหวัดอุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมาเงี้ย มีปัญหา กับการกดจมของกระแสลม แล้วก็มีอีสานบนอย่างบึงกาฬเงี้ย จะมีฝนดี เพราะว่ามันมีมีแนวลมพัดสอบ แล้วก็มีการ วนเข็มนาฬิกาเล็กน้อยเนาะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา ลากลูกศรลากกัน ตามลูกศรลากไว้ครับ เป็นไงครับ พอเอากระแสลมทั้งสองระดับมาชนกัน เราจะเห็นว่าเออลมบนการพัดสอบกันด้วยนะ ส่วนลมล่างเนี่ยพัดเป็นมรสุมเต็มกำลังเลย ไม่มีปัญหาแน่นอน แต่อีสานอย่างเฉพาะอีสานด้านตะวันออกเนี่ย จะเจอแอนตี้ไซโคลนที่มาจากทะเลจีนใต้นะครับ พัด ตามเข็มนาฬิกาไปด้วย ทำให้ฝนตรงนี้โดนกดจม โดยเฉพาะอีสานใต้ จะมีปัญหา ที่ยังไม่มีฝนเลย จะเริ่มเหมือนจะเริ่มเกิดภัยแล้งและอะไรเงี้ยครับ นี่แหละครับที่เป็นสาเหตุ ก็กลับมาเช็คที่โมเดลครับ กลับมาที่โมเดลเราก็จะเห็นว่าอีสานใต้เนี่ย มีฝนไม่มีฝนเลยในแถบจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์เงี้ย หายไปเลยฝน แล้วก็ในช่วงดึกอาจจะมี ตกไหมไม่แน่ใจ แล้วก็ในวันถัดมานะครับ ก็กระแสลมก็ยังเหมือนเดิมครับ แต่อาจจะมีฝนกลับมาในอีสานล่างด้วย แต่โมเดลนี้ใช่ว่าฝนจะให้ตรงเสมอไปนะครับ มันเป็นแค่คาดการณ์เนาะ ทั้ง ความจริงมันอยู่ที่กระแสลมล้วนๆครับ มันไม่มี อะไรมายุ่งเกี่ยวเลย อยู่ที่กระแสลมกับ เอ็ม เจ โอ ที่เป็นตัว control เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ ปกติแล้วเดือนสิงหาคมจะต้องเป็นเดือนที่เริ่มมีพายุพัดเข้ามาใกล้ๆบ้านเราแล้วนะ ฝนจะต้องเริ่มชุกมากๆเลย แต่เดือนนี้พายุยังเงียบมากเลยครับ ไม่มีสักลูกเลยไปอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกกันหมด ไม่มีลงมาทะเลจีนใต้แม้แต่ลูกเดียวเลย มันก็ทำให้เกิดปัญหานั่นเอง ฝนไม่ดี ก็ครับ เดี๋ยวไปดูฝนคาดหมายฝนรายวันกันครับ โอเคครับผม สำหรับการคาดฝน รายวันวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ดูแล้ววันนี้เป็นไงครับ ภาคเหนือก็ยังมีฝนเยอะมากเลยนะครับ อีสานก็มีฝนอยู่บางพื้นที่นะครับ แต่ก็ยังไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะ ส่วนมากจะอยู่ตอนบนกับด้านตะวันออกตอนบน นะครับ ส่วนภาคกลางก็ฝนยังไม่ดีเท่าไหร่นะ อาจจะต้องเหมือนยังไงอาศัยกระแสลมล่างช่วยด้วยหรือเปล่า มันไม่ค่อย พัดเป็นทิศเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันตัดยอดเมฆมันตัดกัน ส่วนภาคใต้ก็ อ่า ลมล่างกับลมบนมันตัดกันก็จริง แต่ว่ามันมีความชื้นจากทะเลเขาช่วยไง ฝนมันจึงดีกว่านะครับ อ่ะ เรามาคาดเหนือหมายกันนะครับ ภาคเหนือนะครับ วันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เนาะ ก็จะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งเนาะ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์นะครับ ก็จะมีฝนหนักได้นะ บางพื้นที่ด้วย ภาคอีสานนะครับ อ่า เหมือน แอดว่าโมเดลมันให้ รู้สึกว่ามันให้เยอะเกินกว่าปกติไป ไปหน่อยเนาะ จริงๆแล้วมันต้องประมาณร้อยละหกสิบครับ ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบเลยด้วยซ้ำ ก็จะเน้นหนักในตอนบนๆครับ อย่างจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร เนี่ยครับ จะอยู่หนักตรงโซนๆเนี้ย จริงๆมันต้องหนักประมาณโซนนี้ครับ แล้วก็อุบลราชธานีก็มีได้นะครับ อำนาจเจริญอย่างเงี้ย ยโสธร มีฝนได้เหมือนกันนะครับ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ น่าสงสารนะครับ ไม่มีฝนเลย อาจจะต้องรอเดือนหน้านะครับ ส่วนภาคกลางนะครับ ภาคกลางก็มีฝนประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นะครับ มันไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะ ฝนภาคกลางอะ แต่จริงๆมันก็ตกได้ในจังหวัด อ่า อย่างเช่น กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ราชบุรี อย่างเงี้ยครับ ก็จะมีฝนดีทุกวัน แล้วก็สระบุรี ลพบุรีนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลดูวันนี้น่าจะแห้วๆนะ แต่ไม่แน่ใจว่าตอนดึกๆจะมีฝนก่อตัวได้หรือเปล่า เพราะว่าเรามีกระแสลมฝ่ายตะวันออกพัดปกคลุมในตอน ในกระแสลมตอนบนเนาะ อาจจะมีฝนตอนเช้าๆค่ำๆได้เหมือนกันครับ ภาคตะวันออกนะครับ จริงๆแล้วโมเดลให้น้อยมากนะครับ แต่ว่าก็มีฝนนอกโมเดลเลยนะ จริงๆอันเนี้ย ที่มีตกแน่ๆก็คือจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็จังหวัดชลบุรี ระยองเงี้ยครับ มีฝนได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่เลยนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนได้ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ก็จะตกได้ในจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนี่ย เขาก็จะมีฝนเยอะอยู่พอตัวเนาะ ก็มีฝนได้ถึงร้อยละเจ็ดสิบเลยนะวันนี้ ก็จะมีฝนได้ในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลนั่นเองครับ มีได้ทุกจังหวัดเลย ก็ดูๆแล้วเป็นไงครับฝน อ่า เราจะเห็นในโมเดลใช่ไหมว่า เนี่ย ทะเลจีนใต้กับเวียดนามเนี่ยไม่มีฝนเลย ใช่ไหม ทะเลจีนใต้และเวียดนามฝนไม่มีเลย เพราะว่าเป็นฝนมาจากแอนตี้ไซโคลน แต่ว่าในภาคอีสานเนี่ยยังโชคดีที่ว่าในตอนบนน่ะมีแนวลมพัดสอบกันนะครับ คือความชื้นมาอีกทางหนึ่ง กับลม ไอ้ลมที่ติดความชื้นมาน้อยอีกทางหนึ่งก็จะมีฝน พรำๆพอได้อย่างเงี้ยครับ ส่วนมากจะเป็นช่วงดึกๆครับ ดึกๆค่ำๆเป็นต้นไปเลยอ่ะ มันถึงจะเริ่มฝนกระจายดีขึ้น ส่วนภาคกลางเนี่ยฝนจะตั้งแต่บ่ายเย็นครับ อีสานนี่จะค่ำดึก อย่างเงี้ยครับเป็นต้น ก็ดูๆแล้วเป็นไงครับ ฝนก็ยังไม่ดีนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้แอดมินจะเอาฝนในเดือนสิงหามาให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงมั่งทั้งเดือนนี้ ตรงไหนแล้ง ตรงไหนดีเกิน ตรงไหนท่วมแล้วอะไรอย่างงี้ครับ อ่า ส่วนคลื่นลมในทะเลนะครับ วันนี้ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีคลื่นสูงนะครับ คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรเนาะ เพราะว่าลมมรสุมเริ่มกลับมาพัดแล้ว ก็ชาวเรือคนเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้ามีฝนฟ้าคะนองไม่ควรออกจากชายฝั่งเนาะ ส่วนฝั่งอ่าวไทยวันนี้มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ก็ถ้ามีฝนฟ้าคะนองขึ้นก็อาจจะสูงกว่านั้น ก็ชาวเรือควรเรือนเดินเรือด้วยความระมัดระวังเนาะ เริ่มมีคลื่นสูงกลับมาแล้ว ก็สำหรับพยากรณ์ฝนวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคมนะครับ อ่า Rainy of Thailand ขอจบเพียงพยากรณ์อากาศแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขอบคุณครับ